โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือความเร็วในการรับมือ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือง่ายๆ ที่ชื่อว่า FAST ที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนได้ในเวลาคับฉันเลยครับ เคยลองคิดภาพตามไหมครับ ถ้าเกิดมีคนใกล้ตัวเราเนี่ยอยู่ๆก็ล้มลงไปต่อหน้า แล้วทุกวินาทีที่ผ่านไปคือเซลล์สมองที่กำลังจะตาย เราจะทำยังไงกัน เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ และคำตอบของมันก็อยู่ในเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้แหละครับ แต่ข่าวดีก็คือ เรามีเครื่องมือที่มันง่ายมากๆ ออกแบบมาให้ใครๆก็ใช้ได้ ให้เราเป็นฮีโร่ในสถานการณ์แบบนั้นได้เลย มันคือหลักการจำง่ายๆ ที่เรียกว่า FAST ครับ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย F ซึ่งก็คือ face หรือว่าใบหน้าของเรานั่นเองครับ นี่แหละครับคือจุดแรกที่เราจะสังเกตได้ง่ายที่สุดเลย F เนี่ยนะครับคือการให้เราคอยสังเกตความผิดปกติของกล้ามเนื้อบนใบหน้าครับ โดยเฉพาะอาการอ่อนแรง หรืออาการที่มันดูหย่อนๆคล้อยๆ ลงมาแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อันนี้แหละเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆเลย แล้วจะให้ดูยังไงล่ะ ง่ายมากๆเลยครับ แค่ลองบอกให้คนที่เรารู้สึกว่าเขามีอาการเนี่ย ลองยิ้มดู ถ้ายิ้มแล้วมุมปากมันตกไปข้างหนึ่ง หรือว่าดูแล้วมันไม่เท่ากัน สองข้างมันไม่เหมือนกัน หรือว่าหนังตาตก นั่นแหละครับ คือสัญญาณของ F ที่เรากำลังมองหาอยู่เลย ไปกันต่อนะครับ ตัวต่อไปคือ A แล้วก็ S ครับ เป็นการทดสอบง่ายๆ เร็วๆ อีก 2 อย่าง เพื่อให้เราแน่ใจมากขึ้น เริ่มจาก A ก่อนนะครับ A คือ arm หรือว่าแขน ให้ลองบอกให้เขายกแขนขึ้นมาทั้งสองข้างเลยครับ แล้วดูซิว่ามีแขนข้างไหนที่มันค่อยๆ ตกลงมาเองหรือเปล่า ถ้ามีนั่นก็คืออาการแขนอ่อนแรงครับ ต่อมาคือ S นะครับ S คือ speech หรือการพูด ลองชวนคุยง่ายๆ นี่นะครับ แล้วสังเกตว่าเขาพูดไม่ชัดไหม พูดติดๆขัดๆ หรือเปล่า หรือว่าฟังที่เราพูดไม่เข้าใจ ถ้าเจออาการใน A หรือ S แค่อย่างใดอย่างเดียวนะครับ แค่อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆแล้ว และแล้วเราก็มาถึงตัวอักษรสุดท้ายครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจะสำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้เลย นั่นก็คือ T ครับ T for time เวลานั่นเอง ตรงนี้คือหัวใจเลยครับ ตัว T หรือ time เนี่ยมันคอยย้ำเตือนเราว่าเวลาคือสมองครับ เพราะอะไร เพราะว่าการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุดเลยนะครับ ในช่วง 3-4.5 ชั่วโมงแรกหลังจากเกิดอาการ ที่เขาเรียกกันว่าชั่วโมงทองหรือ golden hours ยิ่งไปถึงโรงพยาบาลเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะฟื้นตัวแล้วก็ลดความเสียหายของสมองก็จะยิ่งมีมากขึ้นมหาศาลเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บทสรุปมันชัดเจนมาก ๆ เลยถ้าเราเจออาการใน F A หรือ S แค่ข้อเดียวนะครับ ย้ำว่าแค่ข้อเดียว สิ่งเดียวที่ต้องทำเลยก็คือ รีบพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอดูอาการ ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง ไม่ต้องเลยครับ เอาละครับ เรามาทบทวนทั้งหมดกันอีกสักรอบนะครับ จะได้จำหลักการ FAST นี้ได้แม่น ๆ เลย และก็พร้อมใช้ได้ทันที นี่คือสรุปที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ F face คือใบหน้าเบี้ยว มุมปากตก A arm คือแขนอ่อนแรงข้างเดียว S speech คือพูดไม่ชัด สื่อสารลำบาก และที่สำคัญที่สุดคือ T time คือต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที แค่ 4 ตัวอักษรนี้อาจจะหมายถึงทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยนะครับ ขอย้ำประโยคนี้อีกครั้งนะครับ เป็นประโยคที่สำคัญที่สุดเลย พบอาการใดอาการหนึ่ง ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที ไม่ต้องรอให้มีครบทุกอย่างนะครับ เจอแค่อย่างเดียวก็ต้องรีบแล้วครับ มาถึงตรงนี้ความรู้ที่จะช่วยชีวิตคนได้ ก็อยู่ในมือของพวกเราทุกคนแล้วนะครับคำถามสุดท้ายเลยอาจจะไม่ใช่ว่าเรารู้อะไร แต่เป็นถ้าถึงเวลาจริง ๆ เราพร้อมที่จะใช้ความรู้นี้แล้วหรือยัง